แล้วงี้ถ้าร้องแบบว่าไม่ไม่ตรงไปแล้วไปไปทำเอาได้ไหมอะคะ
ทำได้ครับ แต่ว่าให้ร้องให้ตรงเลยนะแบบนี้ถือว่าเป็นซอสที่ดีนะแต่ถ้าถ้าคือประเด็นอะ
ตัดทีละคำอะ ถ้า edit เยอะๆก็จะเหมือนเพลงที่แล้ว
เฮ้ยใจร้ายมากเลยอะ
ใจร้ายปะใจร้ายเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโอปป้าสตูดิโอเปิดรับสมัครทีมงานเข้าแก๊งครีเอทีฟ
มีความคิดสร้างสรรค์อึดอึดทนลุยไปได้ทุกที่ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมาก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 ด้วย
สตาร์สองหมื่นสามถึงสามหมื่น
ใครสนใจส่งเรซูเม่และ portfolio มาที่ ajumma jobs at gmail dot com
และมาร่วมเป็นทีมงานกับโอปป้าสตูดิโอกันนะคะ สมัครเลย
สวัสดีครับเขาเรียกผม
ทุกคนวันนี้ดาชีจะออกซิงเกิลใหม่
วันนี้
ซิงเกิลหรือว่าถ้าที่จะเป็นโสด
จะ จะโสดแล้ว
ใช่
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
คุณก็โสดไหมตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่โสด
ทำไมอ่ะ
ก็ยังไม่โสด
แต่ผมโสดแล้ว แต่คุณไม่โสดเพราะคุณมี
ไม่มี
ก็คือวันนี้นะครับ เราจะไปอัดเพลงใหม่ เพลงจริงๆอ่ะเราทำมาสักพักละ แต่ว่าค่อนข้างใช้เวลานานครับ เพราะว่ารอบเนี้ยไม่ได้ทำกันแค่พวกเราจะมีดารานักร้องชื่อดังมา featuring กับเราด้วย
เฮ้ย
ก็แน่นอนแบบ
เรามาลุ้นดูกันว่าเป็นใครค่ะทุกคน
เขาไม่ได้มาวันเนี้ย
อ้าวเขาแยกอัดเหรอ
ใช่เขาแยกอัดเพราะว่าเขาอ่ะไม่นักร้องมืออาชีพไงเขาอัดที่สตูของเขาเองอยู่แล้วเขาได้ของเขามาแล้วก็เดี๋ยวของเราอ่ะจะเป็นอัดของเราแล้วเดี๋ยวมันจะมารวมกันอ่ะบอกเลยก็ได้นักร้องคนนั้นคือใครนักร้องคนนั้นนะครับ ก็คือ เพื่อนผมเอง
กา
การีก็คือกวินดีนะครับผมหลายคนน่าจะรู้จักใช่ไหมถ้าเกิดใครติดตามเรามาก็จะรู้ว่าจริงๆเราซีกันนานแล้ว
อืม
แล้วก็เคยลงทุนด้วยกันเจ๊งมาด้วยกันแล้ว แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ นั่นแหละครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ห้องอัดเพลงนะครับ ก็คือตอนนี้หลายคนยังไม่รู้เลย ว่าเพลงใหม่ของเราเป็นเพลงแนวไหน
อืม
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นเพลงอะไร หรือว่าเพลงรักอีกแล้ว
ไม่ใช่ใช่ เพราะว่าเพลงนี้ไม่มีอาจุมาร้อง
<gasps> เพลงอกหัก
หรือเรียกว่าเพลงความในใจของทัชชี่
ห้องนี้ใช่ไหมสวัสดีครับสวัสดีครับเหมือนกับยานเลย อันนี้ sound engineer ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือปกติอัดแล้วก็ปรับให้ในนี้เลยเหรอหรือ
อันนี้เป็นเป็นแค่แบบผมแค่ปรับ gain แล้วก็
เอามาเซตระบบเหรอ
record เฉยๆครับถ้าเรื่องจูนร้องก็จะมีคนไปทำต่อเอาไฟล์ดิบไปทำต่อ
อ๋อ อ่า
ใช่ใช่ครับ
เออมันเท่มากทุกคนนี่คืออุปกรณ์แบบผมเพิ่งเคยเห็นนะอุปกรณ์แบบอย่างเงี้ยอันนี้คือปรับ gain หมดเลยเหรอพวกนี้
ก็เป็นอุปกรณ์เอาไว้ record นะครับ
นี่ครับยานอวกาศเลยเหรออันนี้ปุ่มกดได้ไหม
อ๋ออันนี้เป็นเอาไว้พูดข้างในครับ
อ๋อพูด
อ๋อ
ให้ได้ยินกัน ใช่ครับ talkback
อ๋อ
ทัชชี่มาทำตามความฝันเพลงที่สามแล้ว
เพลงที่สาม
ใช่ เพลงที่หนึ่งกี่กี่ล้านแล้วนะเพลงที่หนึ่ง
มืออาชีพแล้ว เท่าไหร่วะแต่บอกก่อนนะการร้องเพลงทุกครั้งอะมีเคล็ดลับอันนี้ไม่รู้คนอื่นรู้เปล่าแต่ผมมันมีเคล็ดลับเว้ยทุกครั้งที่ก่อนร้องเพลงอะผมจะทาลิปมันก่อนตลอดคือทำไงก็ได้อย่าให้ปากมันแห้งเว้ยเพราะไม่นั้นตอนเราขยับปากมันจะติดแต่ลิปมันที่ผมใช้ก็แน่นอนนะครับพรีเซนเตอร์ร้อยล้านคนนี้ครับ ใครอยากจ้างพรีเซนเตอร์จ้างได้นะครับ แต่ก็ขออนุญาตซอการ์ดก่อนนะครับลิขสิทธิ์ของซอการ์ดนะครับ ผมบอกถึงโทรนะ ผมเป็นลิขสิทธิ์ของซอการ์ดสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าพี่เต้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ ตอนเนาะอันนี้ตอน
อันนี้ใช่ใช่ไหม ใช่ชัวร์แล้วเนาะ
อันนี้ อันนี้ใช้ตอนแล้วเนาะ
ใช่ครับผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าโอเคโอเคอันนี้ตอนละเมื่อกี้ทักคนนี้เป็นตอน
ตอนแล้วเมื่อกี้ทักทุกคนเป็นตอนหมดแล้วอ่ะ
อืมผมไม่เจอกันนานนะเนี่ย อันนี้คือ produce เพลงผม
ครับผม
<coughs> เพลงที่แล้วเจ็ดล้านห้าวิว อืม ตอนนี้สิบล้านแน่นอน คือถ้าเกิดไม่ถึงสิบล้านก็ ขอโทษกวิน
กวินมาเลย
เออขอโทษกวิน <laughs> เออแล้วโอ้แต่มันเท่มากตอนแรกครับเหมือนยานอวกาศเลย
เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นด้วย
เอาเหรอ มันเกี่ยวด้วยเหรอว่าต้องเป็นห้องแบบไหนอะไรเงี้ย
จริงๆห้องถ้าดูจากหน้าตาห้องอย่างเดียวไม่ได้แต่เริ่มดูพวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆพวกนี้พวกนี้ราคาแพงมากในแต่ละตัวซึ่งหนึ่งตัวก็คือหนึ่งเสียงนะครับ
เอาเหรอเหรอ
เช่นไมค์ที่การใช่ไหมก็จะผ่านเจ้าอุปกรณ์พวกนี้แหละ อย่างบ้านผมอาจจะมีสักครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
อ่า ที่นี่มันก็จะเยอะหน่อย
อันเนี้ยโดยรวมแล้วห้องเนี้ยกี่บาทประมาณประมาณคร่าวๆก็ได้
เป็นล้านนะ
เป็นล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้พวกนี้มันแพงมากเลยเหรอ
แพงมากครับอยากสังเกตนะ
อ๋อทำไม
ห้องมันหนามาก
ผนังกันเสียงใช่ไหมเออว่ะเออว่ะ
ใช่แล้วเน็ตมันจะไม่ค่อยดีอย่างตัวเนี้ยสองหมื่นห้า
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เลย ตัวเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับ
คือล็อกเดียวสองหมื่นห้า
ใช่ครับ แล้วก็เราก็บวกไป
คือไอ้แค่ แท่งเดียวเนี่ย
ใช่ใช่แค่ห้องเดียว
อ๋อข้างในมันเป็นเหมือนพวกการ์ดจอเหมือนแรมเลยเนาะแบบเป็นแผ่น
ใช่ ใช่แล้วก็คล้ายๆกันครับ
อ๋อโอ้โห สองหมื่นห้าสองหมื่นห้าสองหมื่นห้านี่หนึ่งแสนนะแผงนี่แสนหนึ่ง
อันนี้จะเป็น preamp ประมาณนั้นครับ
อือหือ มันมันมันแพงจริงว่ะ
คุมร้องใช่ไหมครับ
นี่ครับ
อ๋อไม่คุมคุมร้อง
อ่าด้วยครับ ใช่ครับ ช่วยช่วยกันคุมก็ได้
ครับ
โอ้ย ตื่นเต้นอะตื่นเต้นปกตินี่ถ้าเกิดเช่านี่ชั่วโมงเท่าไหร่แพงไหม
ปกติคิดคิดเป็นชั่วโมงก็ชั่วโมงละแปดร้อยครับ
ได้ไหมถ้าเกิดเช่าแบบมาถ่ายคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ กินข้าวอะไรได้ไหม sound engineer เก็บเสียงให้ด้วย
ขนมหกเต็มเลยนะ
แต่ว่าในห้องนี้เขาไม่ให้เอาของกินเข้า
โอเค อ้าว
จบแล้วนะ
ใช่ใช่ครับ
ก็ไม่ต้องบอกว่าของกินมาก็บอกว่าเสียงเอฟเฟกต์เฉยๆ
เพราะว่าเดี๋ยวมันแบบมีมดแล้วมันจะเข้าออก
อ๋อไม่ได้ไม่ได้อ่าโอเคก็ใครคิดอย่างนี้อยู่ก็หยุดนะมันไม่ดีนะนะพวกเราอะจำไว้
แย่
มา
<coughs> เฮ้ยหูฟังนี้มันได้ยินเสียงตัวเองเว้ยฮัลโหลแกลองใส่ไหม แล้วแกลองพูด
ฮัลโหล เฮ้ย อันนี้ได้ยินเสียงตัวเองก้องมาก เฮ้ย
ชัดไหม
กังวานเลยพี่
ห้องนี้ตดได้ไหม
ท้าย
ขออีกรอบได้ไหมลืมลืมแบบท่อนเปิดใช่ไหมมันต้องแบบมี yeah อ่ะเอาใหม่ขออีกรอบหนึ่ง yeah Dutchy boy อิมดีดา เกาหลีปอม you got oppa อ่ะอ่ะอ่ะ yeah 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 all day ไม่ได้พูดเล่นๆผมเห็นคอมเมนต์มันเด้งอยากให้ทุกคนนั้นลุกมาเต้นจะวัยวะทุกส่วนมันเด้งอ่ะเด้งอ่ะและกูจะทำและกูจะทำทำมันทุกอย่างกว่าที่กูจะได้ตั้งและกูไม่ฟังและกูไม่ฟังถ้ากูจะมึงกูว่ากูคงไม่ปังกูต้องลำบากกูบริจาคและกูมีเรื่องที่จะฝากก่อนมึงจะด่าก่อนมึงจะว่ามึงทำอย่างกูหรือยังฮะ ยังไงล่ะมึงทำอย่างกูได้หรือยังเชี่ยเลยอ๋อมีความในใจละ
ทำไมมันเป็นการอัดเพลงที่ขยับตัวเยอะมากไม่เหนื่อยอ่ะพี่
เออจะไปลองฟังก่อนผมจังหวะอะไรคนดูอาจจะบอกมึงลองไปของมึงไว้ทัชเช่พวกมึงไปลองฟังทำนองด้วย
ใจเย็น
อ๋อ
ใจเย็น คนเข้าไปฟังทัดกัน
เอาแบบนี้ก็ได้ครับ
เย่เย่ เย่ ทัชชีบอยอิมิดา เกาหลีปอม ชูกาโอปป้าอ่ะอ่ะอ่ะเย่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  all day ไม่ได้พูดเล่นๆผมเห็นคอมเมนต์มันเด้งอยากให้ทุกคนนั้นลุกมาเต้นจนอวัยวะทุกส่วนมันเด้งอ่ะเด้งเย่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  all day ไม่ได้พูดเล่นๆผมเห็นคอมเมนต์มันเด้งอยากให้ทุกคนนั้นลุกมาเต้นจนอวัยวะทุกส่วนมันเด้งอ่ะเด้ง
จังหวะก็ตรงกว่า
ดูร้องตรงมาก
ใช่ใช่ครับตรงจังหวะเป๊ะ
เฮ้ย
take ต่อไปพี่ทัศน์ผมอยากให้พี่แบบชวนคนมาเต้นอ่ะมันมันอาจจะต้อง energy นิดนึงอ่ะนิดเดียวนะไม่เยอะไม่ล้นนะนิดเดียวนิดเดียว กลัวจะล้นเลยกันพอขอ
<laughs> กลัวล้น
energy นี่กลัวจะได้เยอะเกิน
<laughs>
ไม่ได้พูดเล่นๆผมเห็นคอมเมนต์มันเด้งอยากให้ทุกคนนั้นลุกมาเต้นจนอวัยวะทุกส่วนมันเด้งอ่ะเด้ง ชีวิตนี้ผมจะเป็นคนที่เลือกเอง เหมือนเสื้อผ้ารองเท้าก็เลือกเอง และตอนนี้โอปป้าก็เลือกมาทำเพลง ทุกคนรู้ดีใจที่คือผู้นำเทรนด์ มาเขาเล่นก็มีจะขับเทสลาบอกอาจุมมาเธออยากได้อะไรบอกโอปป้า พาไปเที่ยวห้องอะพาไปท่องเที่ยว เป็นคู่รักโนวันเพราะว่ามันเหลืออยู่คู่เดียว
ถ้ายังไม่ปล่อยเพลงนี้นี่ขายรถไม่ได้เลยเนี่ย
เออใช่
ใช่ไหม <laughs> สังเกตไกด์อะพี่นัทกับเทียบกับพี่ร้องเทปล่าสุดนะไกด์เขามันร้องสั้นมากเลยอะ
เอาแล้วทุกคน
เห็นป่ะ ชีวิตนี้ผมจะเป็นคน เออ
อ๋อ พูดสั้นๆ
มันสั้นมากเลยใช่แล้วมัน
แต่ทัชชี่พูดเต็มคำใช่ไหม
ใช่ครับนิดนึงอะ
สั้นๆแบบไม่ช้าเกาหลีโป ชีวิตนี้ผมจะเป็นคนที่เลือกเอง
<laughs>
ไม่ได้ทัดไม่ได้
ตายละ
<laughs> จบแล้ว
เอาหนึ่งนะพี่ทัศน์มาห้องนี้ก่อนไหมงั้นนะ
โอเค
เดี๋ยวลองนะไฮไลท์สั้นยาวกับท่อนแรปเนี่ยเดี๋ยวก็จบแล้ว
โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ยเพลงเนี่ย บอกเลยออกมาสิบล้านวิว
ท่อนแรปมีปัญหาแล้วทุกคน
เนี่ยชิบหายแล้วกูเนี่ย
อ่ะพี่ลองพี่ลอง
<laughs>
เนี่ยชีวิตนี้ผมจะสั้นไปเลยพี่ อืมแล้วเลือกเองค่อยยาว
ชีวิตนี้ผมจะเป็นคน
อ่า
ที่เลือกเองแล้วก็ยาวไงเหรอ
ใช่เออมันจะไปยาวตรงนั้นใช่
ชีวิตนี้ผมจะเป็นคนที่เลือกเอง
เออเนี่ยจะได้ดูมี dynamic
เสื้อผ้ารองเท้า
จริงไม่งั้นอ่ะ
สั้นมาก
เสื้อผ้ารองเท้าก็เลือกเอง
เออจริงไม่งั้นพี่ทัศน์อะ ดีไซน์เองเลยก็ได้แต่ขอแค่ตอนแรกอ่ะมันมันยาวมันเป็นโน้ตกลมๆกลมๆเท่ากันหมด
โมโนไปหน่อย
เอออยากให้มันมีแบบเดี๋ยวมีสั้นมียาวมีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วตอนนี้โอปป้าก็เสือกเอ้ยก็เลือก
เอ้ยใจเย็น
เลือกมาทำเพลง
ใจเย็นใจเย็นแล้วงี้ถ้าร้องแบบว่าไม่ไม่ตรงไปแล้วไปไปทำเอาได้ไหมอะคะ
ทำได้ครับแต่ว่าให้ร้องให้ฟังเลยเหรอ
ตัดทีละคำอะตัดทีละคำเนี่ย
คือจริงผมมาทำได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าให้พี่ทันร้องดีกว่า
เออฝีมืออะฝีมือเข้าใจไหม
ไม่ใช่
อ๋อฝีมือ
เรา ไม่อยาก edit เยอะไม่อยาก
ฝีมือ
edit เยอะ
เออ
แต่ถ้า edit เยอะมันก็ธรรมชาติไหมคะตอนออกมา
แบบนี้ถือว่าเป็นซอสที่ดีนะมันไม่ได้เพี้ยนไม่ได้ไม่ตรงจังหวะเวอร์ขนาดนั้นทำทำออกมาได้โอเคอยู่แล้ว
ถ้า edit เยอะๆก็จะเหมือนเพลงที่แล้ว
แต่ถ้าถ้าคือประเด็น
เฮ้ยใจร้ายมากเลยอ่ะ
ใจร้ายปะใจร้ายเนาะ พี่ใช้สีเดียวกันเลยเหรอ
<laughs>
แล้วพี่จะสับสนป่าว่าอันไหนเร็วอันไหนยืด
เออ
นั่นนี่ทันไม่งงเหรอมันแดงไปหมดเลยอะพี่
ไม่ไม่อันนี้ สีขาวขึ้นเร็วไงสีขาวเฮ้ยสีขาวคือยืด อ๋ออันนี้สีแดงยืดแล้ววะ
ผมว่าที่พี่ไฮไลท์พอแล้วไอ้สั้นอ่ะเดี๋ยวมันจะสั้นเยอะไปหน่อย
ไปดิ
ไป
วู้
ลุย
วู้วู้ ไม่ได้พูดเล่นๆผมเห็นคอมเมนต์มันเด้งอยากให้ทุกคนนั้นลุกมาเต้นจังหวะอย่าว่าทุกส่วนมันเด้งอ่ะเด้งอ่ะ ชีวิตนี้ผมจะเป็นคนที่เลือกเอง เหมือนเสื้อผ้าลังจะก็เลือกเอง และตอนนี้โอปป้าก็เลือกมาทำเพลง ทุกคนรู้ดีทัชคือผู้นำเทรนด์แมคคาเรนก็มีแต่ชอบกับเทสลาบอกอาจุมมาเธออยากได้อะไรบอกโอปป้า พาไปเที่ยวห้องอับพาไปท่องเที่ยว เป็นคู่รักโนวันเพราะว่ามันเหลืออยู่คู่เดียว
เฮ้ยดีขึ้นเลยอ่ะไอตอนแรกมันดูแบบไม่มีชีวิตชีวาตอนนี้มันเออมาแล้วมาแล้วอ่ะพี่โอเคผมขอสำรองไว้อีกอันหนึ่งเอาเหมือนเดิมนะครับ
แมคคาเรนก็มีแต่ชอบกับเทสลาบอกอาจุมมาเธออยากได้อะไรบอกโอปป้า พาไปเที่ยวห้องอับพาไปท่องเที่ยว เป็นคู่รักตัววันเพราะว่ามันเหลืออยู่คู่เดียว
เหมือนมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ใช่ไหม
<laughs> มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะรัฐอันแรกดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
สรุปว่าผมน่าจะเอาอันเมื่อกี้แหละที่ที่ผมว่าว่าดีนะ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวเราอัดไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าพี่ทัศน์ยังเหลือแรงเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเพราะตอนนี้กลัวแรงหมดแล้วเดี๋ยวมันจะไม่จบเอง
พาไปเที่ยวห้องอับพาไปท่องเที่ยว เป็นคู่รักโนวันเพราะว่ามันเหลืออยู่คู่เดียวและกูจะทำและกูจะทำทำมาทุกอย่างกว่าที่กูจะได้ตังค์และกูไม่ฟังและกูไม่ฟังถ้ากูเชื่อมึงกูว่ากูคงไม่ปังกูต้องลำบากกูบริจาคและกูมีเรื่องที่จะฝากก่อนมึงจะด่าก่อนมึงจะว่ามึงทำอย่างกูได้หรือยังฮะ
โอ้ดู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 
<laughs>
วางแผน
เดี๋ยวอ่าแล้วเนี่ยถ้าถ้าสมมติผมบอกพี่ว่าขอเหมือนเดิมอีกรอบได้ไหม
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ได้
เออ
<laughs>
แต่ว่าฮะสุดท้ายขอฮะแบบสะใจเลยได้ไหม
เมื่อกี้ฮะมันหายไปไหน
เออฮะมันฮะมันไม่ไม่ไม่อิมแพกอ่ะ
<laughs>
ใช่ต้องเอาแบบ
ตะโกนเลยนะ
เออ
และกูจะทำและกูจะทำทำมาทุกอย่างกว่าที่กูจะได้ตังค์และกูไม่ฟังและกูไม่ฟังถ้ากูเชื่อมึงกูว่ากูคงไม่ปังกูต้องลำบากกูบริจาคและกูมีเรื่องที่จะฝากก่อนมึงจะด่าก่อนมึงจะว่ามึงทำอย่างกูได้หรือยังฮะ
<laughs>
อ่าอ๋อไงเราเจาะไปเลยแล้วพี่ทัศน์ไม่ต้องรีบร้องต่อถูกไหม
ถ้าเขาร้องคนเดียว ตุยแน่ๆเพลงจะออกมาเป็นยังไงวะ
ไม่ต้องรีบร้องต่อไป
ไม่ร้องแล้ว
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวดู
คนที่ชอบมาก
ผม
ตอนแรปอะฝึกเยอะมาก
ผมใช้
เป็นคนรักโนวันประโยคเดียวเนาะ
ตั้งใจมากตอนเนี้ย
ใช่ครับ
อันนี้ดูแรปจริงจังอะเพลงเนี้ยทุก
พี่ร้องไงนะ
เป็นคนรักโนวันเพราะว่ามันเหลืออยู่คู่เดียว
คน เพลงที่แล้วมันดูแรปแบบแรปมุ้งมิ้งอะอันนี้
เออเออลองแบบเมื่อกี้ก็ได้ครับ
ทัชชี่เลยจับจุดไม่ได้นะ
หมดแรงปะเนี่ย
หมดแรงซะแล้วทัศ
เออดูจากกราฟก็เห็นเลยว่ามัน
ไหวปะเนี่ย
drop ลงอ่ะ
เฮ้ย เป็นไงพี่
คอจะเสียงหมดแล้ว
หมดพลังเหรอ ออกมาตัวผอมเลยพี่
ออกไปแล้ว
<laughs> ไหวปะเนี่ย อันนี้เหนื่อยกว่าเพลงที่แล้วปะ
ไหนกว่าที่ที่แล้วมันมันแบบค่อยๆ
อันนี้ดูเหนื่อยกว่าเนาะ เพลงที่แล้วทัชชิลมากอัดแบบเดียวเองอะ
มันไปตาม feel ไงอันนี้มันต้องเล่นคำมันมีคำขึ้นลงขึ้นลงเจาะแบบเน้นคำบางคำตรงกลางแล้วตรงอื่นไม่เน้นอะไรเงี้ย
มัน เฮ้ยแต่มันดูยากอยู่เนาะ
ยากยากยาก
พักก่อน เดี๋ยวไปสู้กันใหม่ทุกคน เป็นกำลังใจให้ทัดด้วย เพลงนี้ทัชชี่ต้องทำให้สำเร็จ
สิบล้านวิว ถ้าไม่ได้ก็เพราะเขาเป็น
<laughs> อ่ะถ้าได้
ได้ก็เพราะกูไง
อ๋อ
ป้าชัชชีเข้ารีโก
หลังจากอัดเพลงเสร็จ แต่ชี่ก็สลบไปเลยทุกคน
ถ้าเป็นถ้าเป็นจบก่อน
เราอัดไปสองชั่วโมงนะ
เสียงแหบยัง
สิ
เสียงแหบอยู่แล้ว
กำลังเหลือจริงๆผมยังร้องต่อได้อีกสักสิบเพลงได้นะ
เฮ้ย มันมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
แน่นอนแน่นอน
แต่เห็นสภาพไม่ไหวแล้วนะพี่ <laughs>
แล้วเดี๋ยวเรารอมาดูนะครับว่าตอนเพลง final ออกมา
มันจะเป็นยังไง
แต่คลิปนี้ตอนจะปล่อยเฉพาะคลิปนี้คือเพลงมันต้อง final เสร็จแล้วถูกไหม
ใช่ ทุกคนตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะว่าสภาพกว่าจะร้องได้ของ Thuchy มันเป็นยังไง ก็มาดูกันว่าผลลัพธ์ final มันจะออกมาเป็นแบบไหน
ใช่คือบอกเลยว่าเพลงนี้ไม่ได้ใช้แค่พลังเสียง มันต้องใช้พลังปรับอารมณ์ด้วย
โอเค
เพลงมันอารมณ์เยอะจริง
อารมณ์ยังไงบ้างอะ
ไม่รู้ว่าเย่ทั้งเพลงอะ
<laughs>
เย่ก็เดี๋ยวเราจะไปให้เปิดให้ทุกคนฟัง
เมื่อกี้ท่าเต้นด้วย
เออว่ะต้องมีท่าเต้น ถึงบ้านแล้วครับทุกคนเจ็บคอไปหมดเลย
ใช่แล้ว
ใช้เสียงเยอะเกินไปใช่ไหม
ใช่แล้ว
จะบอกว่าจริงๆเพลงเนี้ยผมแต่งเองคือทุกเพลงอ่ะเราจะใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปไงแล้วเพลงเนี้ยจริงๆมันเป็นคือเรื่องจริง
ยังไง
อ่ะเพลงจะร้องว่าไงนะและกูจะทำและกูจะทำทำจนได้ตังค์ และกูจะทำและกูจะทำทำมันทุกอย่างวันที่กูจะได้ตังค์ ก็คือเงี้ยประเด็นคือตอนที่ผมเริ่มทำ YouTube แรกๆทุกคนเชื่อไหมว่าผมมาโดนบูลลี่ แต่ว่าเพื่อนที่สมัยเรียนเนาะ
อืม
อาบู หยุดสักทีนะอาบู เลิกตดน่าเกลียดคือตอนที่เราทำ YouTube แรกๆเนาะเพื่อนบูลลี่ผมประมาณว่าแบบไม่อายเหรอ
อ๋อเอออืม
อืมถามว่าเนี่ยไม่อายเหรอคนอื่นเห็นไม่อายเหรอแบบครอบครัวอะไรเงี้ยทำไปทำไมที่ทำคลิปมาคือผมว่าคลิปแรกๆผมไปลองย้อนดูนะครับทุกคนอ่ะลองไปย้อนดูคือมันแนวแบบบ้ามากมันบ้าแบบติ๊งต้องมันตลกอ่ะแต่คือเราตั้งใจทำเพื่อเป็น comedy ไงคือผมมีเพื่อนเป็นโรคซึมเศร้าด้วยแล้วก็หลายคนอ่ะมีปัญหา กับครอบครัวทะเลาะกับครอบครัวมีปัญหาชีวิตมีแต่คนเจอคนเครียดเยอะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยคลิปที่ผมอยากทำอ่ะช่อง YouTube Oppa Thuchy อ่ะเราอยากทำให้แบบว่าคนมันตลกได้มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมช่องผมไม่ค่อยมีสาระช่วงแรกเพราะเราทำเพื่อให้แบบคนดูคลายเครียดเท่านั้นไม่ได้เน้นสาระอะไรนะตอนนั้นแต่ตอนแรกที่ทำอ่ะมันมีคนมันไม่เข้าใจไงว่าทำไปทำไม
บ้า
เออบ้าปะเนี่ยทำตัวบ้าบอน่าเกลียดเออปัญญาอ่อนอืมแต่ผมก็
ทำตัว ปัญญาอ่อนเขาชอบพูดแบบเนี้ย ไม่ฟังเหมือนในเพลงเลย
เออผมก็ไม่ฟังเหมือนในเพลงไปเลยครับคือผมไม่ฟังผมจะทำแบบนี้เรื่อยๆทำจนกว่าผมจะสำเร็จกับงานนี้นี่คือผลว่าทำไมผมถึงทำมาได้ประมาณเจ็ดปีละ นะ YouTube เราเนี่ยก่อนมึงจะด่ามึงจะว่ามึงทำแบบกูได้หรือยัง
และกูมีเรื่องที่จะฝากก่อนมึงจะด่าก่อนมึงจะว่ามึงทำแบบกูได้หรือยังฮะ
คือคนที่ด่าเราทุกคนบางทีเราก็ต้องอย่าไปฟังในคำว่าของคนเยอะถ้าเราไปฟังคำว่าคนแล้วแคร์เราก็คือคนที่แบบจะยอมแพ้ไปเองไงแต่ผมแค่อยากจะสื่อให้ฟังว่าเราไม่ควรยอมแพ้ครับถ้าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้แบบไปทำร้ายใครหรือทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะคือผมก็ทำคลิปของผมใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูแค่ปะเราก็มองแค่นั้นคือแบบมันต้องมีคนที่แบบอยากดูเพื่อความคลายเครียดจริงๆอยู่ผมก็ยังทำต่อนะตอนนั้นถึงแม้ทุกคนรอบตัวจะบูลลี่จะว่าผมมาตลอดแต่พอเป็นไงผ่านทำไปประมาณอ่ะผมอดทนทำประมาณสองปีสามปีเขาแบบเออมันมีชื่อเสียงขึ้นเชื่อไหม คนที่บูลลี่เลยว่าผมอะเหล่านั้นอะทำมาเป็นทักผมหมดเลยเว้ย ให้ช่วยนู่นช่วยนี่หน่อย แต่ว่าตอนที่ผมเริ่มทำอะเอาผมไปพูดแบบตลกเป็นแบบเอาเป็นตัวตลกอะเป็นตัวตลกเลยช่วยแชร์สักลิงก์อะยังไม่เคยแต่ตอนที่แบบเห็นว่าผมประสบความสำเร็จกลับเข้ามาหาอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่แบบผมแบบที่เห็นในเพลงอะอารมณ์แบบว่ามันมี inner เนาะคือจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงครับผมก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาจริงไม่อยากทำให้มันหยาบหรืออะไรเลยแต่ว่าก็แนวแรปอะเนาะมันก็ต้องสไตล์แบบอย่างนี้หน่อยตั้งแต่เรียนมัธยมประถมละเพื่อนในห้องเรียนบูลลี่เรื่องเสียงไม่ต้องแค่เพื่อนเลยครูที่สอนผมก็ล้อผมเรื่องเสียงแหบมาตลอดทั้งชีวิตและนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมอะอายทุกครั้ง กลัวการ present หน้าห้อง เพราะคนชอบหัวเราะแล้วว่าเสียงเป็นอะไรอะทำไมเสียงเป็นเงี้ย แบบคออักเสบเหรอมะเร็งกล่องเสียงเหรอ
แรงเนาะ
แม่คลอดมาแม่บีบตรงนี้ไปเหรอตรงจิมิบีบคอเหรอคือแบบผมโดนอย่างเงี้ยมาตลอดตั้งแต่เด็กแล้วคิดดูผมโดนตั้งแต่ประถมผมอะเป็นคนที่กลัวแบบการออกไปพูดมากจนวันหนึ่งผมอยู่มหาลัยผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมรู้สึกเสียดายชีวิตตอนมัธยมเพราะผมรู้สึกว่ามัธยมผมอะจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องเครียดที่สุดแล้วอะในการเรียนสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันเราควรจะเต็มที่กับชีวิตแล้วผมรู้สึกว่าผมเสียดายที่ผมไม่เต็มที่แบบผมเป็นคนแบบอยากฮาอยากให้คนชอบฟังคนหัวเราะตัวเองใช่ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมเสียดายว่ะทำไมตอน
เมื่อไหร่ที่ถ้าทำให้ใครยิ้มหัวเราะได้มันจะมีความสุขมาก
ใช่นั่นแหละเพราะว่าตอนมัธ
แม้ว่ามันจะทำตัวตลกบ้าแค่ไหนก็ตามมันไม่ไม่สนใจตรงนั้นเลยแค่อยากเห็นคนอื่นยิ้ม
นั่นก็คือเรื่องราวที่ผมเป็นมา
อืม
แต่นั่นแหละสุดท้ายผมก็ข้ามกรอบที่ตัวเองกลัว comfort zone ของตัวเองมาตลอดก็คือผมเลิกแคร์เลิกคิดในเรื่องที่ผมโดนบูลลี่เรื่องเสียงมาตลอด mindset เปลี่ยนมองว่ามันคือความแตกต่างที่เสียงไม่ได้เพราะหรอกเอาตรงเสียงผมไม่ได้เพราะมันแหบฟังก็ยากฟังก็ลำบากแต่ ผมก็ปรับ พลิกไงเอาข้อเสียเราอะพลิกขึ้นมาคิดถึงข้อดีคือเสียงผมคนจำได้ ใช่ไหมผมเล่นเกมอะที่มันต้องใช้ไมโครโฟนในเกมอะไม่รู้จักนะผมไม่ได้ใช้ชื่อโอป้าชีด้วย เขารู้เป็นผมอะ อืมอยากจะบอกว่าบางอย่างที่เราโดนเพื่อนล้อโดนบูลลี่มาตลอดเราลองเปลี่ยนมันเว้ยพลิกจากแง่ลบเป็นแง่บวก
ที่เรา ที่เราโดนล้อเพราะว่าเราไม่เหมือนเขา
อืมเราแค่ไม่เหมือนคนทั่วไปเท่านั้นครับใครโดนบูลลี่อยู่นะครับก็ไม่ต้องเครียดนะเชื่อผมลองเปลี่ยนให้มันเป็นแง่บวกเราจะได้เป็นคนที่แบบคิดบวกขึ้นเนาะอย่าไปคิดลบชีวิตมัน toxic อะจากประสบการณ์ผมไม่เคยเห็นเพื่อนที่แบบ toxic แต่ละคนประสบความสำเร็จเลยนี่คือประสบการณ์โดยตรงจริงๆแล้วผมก็รู้จักคนเยอะซึ่งมันเป็นอย่างนี้จริงๆถ้าอยากประสบความสำเร็จจริงๆผมมองว่า ต้อง positive ก็มาผมจะเล่าถึงเนื้อเพลงที่ผมแต่งนะครับก็คือเยเย เย เย all day คือเยทั้งวันไม่ใช่
Yeah, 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 all day.
เยนี่คือ Y A Y ที่แปลว่าใช่เหมือน yes อ่ะเออใช่ได้ทั้งวันอืมจะไม่ค่อยตอบประโยค negative ก็คือไม่ใช่ประโยคปฏิเสธนี่คือที่มา yay all day ไม่ได้คิดทะลึ่งหรืออะไรเลยมันบังเอิญชีวิตนี้ผมจะเป็นคนที่เลือกเองเหมือนเสื้อผ้ารองเท้าก็เลือกเองก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าบางทีชีวิตเราไม่ต้องไปร้อยใครกำหนดเอาทุกเอาจริงเกือบทุกคนแหละใช่ไหมว่าพ่อแม่ชอบกำหนดชีวิตให้ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ว่าผิดนะเขาแค่มองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดสำหรับเราตอนนั้นแต่ผมอะไม่เป็นอย่างนั้นไงเออผมจะเลือกในสิ่งที่ผมอยากทำเปรียบเปยก็เหมือนกับเสื้อผ้ารองเท้าอ่ะตอนคุณแต่งชุดอ่ะพอคุณโตอ่ะคุณให้พ่อแม่เลือกให้อยู่ปะล่ะเราก็เลือกเองถูกปะ นี่ไงเป็นไง เพลงลึกซึ้ง แม่เขาเล่นก็มีแต่ชอบขับเทสลาก็เรื่องจริงก็มีรถคนชอบล้อมีรถทำไมไม่ขับก็ชอบขับเทสลา ชอบขับรถแฟนทำไมบอกอาจุมม่าเธออยากได้อะไรบอกโอปป้าน่ะเขาอยากได้อะไรก็บอก
เราซื้อไหม
ก็ก็แล้วแต่อันบางอัน
ฮะยังไง
ก็แล้วแต
แล้วแต่อะไร
่ ก็แล้วแต
แล้วแต่อะไรมันจะมาทำสำเนียงไหนอะไร
่ สามพันห้านะมีไหม
ไม่ต้อง
ไม่แต่เอาจริงๆสมัยก่อนคือตอนนี้เราใช้เงินบริษัทแล้วไงมาหาเงินด้วยกันถูกไหม มันก็มีกองกลางของใครของมันก็กระเป๋าไม่รวมจริงไม่เคยรวมอยู่แล้ว
ถ้ารวมมันจุมาต้องหมดแน่เลยทุกคน
อ่ะตอบไปชื่นใจหน่อยสมัยมหาลัยอ่ะ ตอนยังไม่ทำงานแกอยากได้อะไรฉันหาให้ปะ
ก็ ใช่นาฬิกาอยากได้นาฬิกาสีพวนี่พัดก็จัดให้เลย
อืม
เป็นสายเปย์มาก
ใช่ถึงแม้บางครั้งตังค์หมดก็ยังหาวิธีหามาให้ได้
ใช่ถึงบางครั้งบอกไม่ต้องซื้อเพราะจะซื้อมาให้ได้
ใช่เพราะว่าอะไรก็ตามที่จุมาพูดคำว่าอยากได้สักคำหนึ่งครั้งเดียวผมจะจำแล้วก็แอบไปซื้อมาทันที
ตอนนั้น
ตอนนั้น
ตอนนี้มันเป็นไหมอ่ะ
เอาก็ตอนนี้ก็ทำงานด้วยกันแล้ว
อ๋อ
เออก็ก็เงินมันก็อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นคู่รักนอหนึ่งเพราะว่ามันเหลืออยู่คู่เดียวก็ตามสโลแกนเราอันนี้ก็สโลแกนของเรามาใส่
แต่ถ้าเราหมดนี่เราไม่มีคู่รักโนวันแล้วนะ
เราคือคู่สุดท้ายใช่ไหมที่เหลือนะตอนเริ่มต้น
ใช่ไหมเหมือนจะไม่มีละ
ใช่ถ้าเกิด ณจุดเริ่มต้นน่าจะเหลือแค่เรา ที่เปิดตัวมีแค่เราอ่ะ
เออ
อ่ะอาจเอาพูดถูกไหม
ใช่
อ่ะคนอื่นอาจจะไม่เปิดตัว
อืม
หรือไม่รู้ยังไงต่อแต่เราเปิดตัวแล้วก็เหลือคู่สุดท้ายนะตอนนี้ที่เกิดมาจากเริ่มมานะนี่แหละครับประมาณนี้คนหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแต่งเพลงอะไรออกมาหรือเปล่าแบบแต่งบ้าๆบอๆเปล่าจริงๆไม่ใช่ครับคือทุกเพลงของเราอ่ะเราจะใส่เรื่องราวความจริงเข้าไป
ใช่ ใช่เหมือนเหมือนก่อนแต่งเพลงคนที่เป็นโปรดิวเซอร์เขาเรียกว่าอะไรอะเขาไม่รู้อ่ะเขาอยากถามเรื่องราวชีวิตเราก่อนเราก็แต่งออกมา
ใช่โปรดิวเซอร์อันนั้นอันนั้นคือคนแต่งเพลงให้แต่เพลงนี้ผมแต่งด้วยตัวเอง
อืม อืม
นะอันนี้เพลงนี้ผมแต่งให้ตัวเองแต่ว่าส่งให้โปรดิวเซอร์แบบทำทำนองไกด์ให้ผมมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วผมก็มาต่อแล้วให้เขาแบบไกด์มาเพราะว่าผมอะไม่มีห้องอัดไงแล้วก็แบบไม่ได้ว่าไปอัดตลอดเวลาเลยไม่สามารถอัดให้เขาจังหวะได้ตลอดก็เลยต้อง
ใช่
นะให้แบบว่ามีมีไกด์มาก่อนอะไรอย่างงี้อืมส่วนกวินเขาก็แต่งท่อนของเขาเอง
อืม อืม
ก็เป็นการ mix and match ที่ลงตัวมากคุยแล้ว feedback กันตลอดไง
อืม
คือตอนแรกมันก็ฟังเพลงฉันมันก็แบบแนะนำว่าเฮ้ยลองปรับอย่างนี้ไหมลองปรับเนื้ออย่างนี้ไหมอ่ะแล้วก็เอาไปปรับตามอะไรเงี้ยเออมันดีตรงที่แบบว่าเขาช่วยเรื่องเพลงได้เยอะมากเลยนะเขาเก่งกวินคือคนที่เก่งเรื่องเพลงมากๆจริงๆ
อืม อืม
นะเพื่อน อวยมึงอยู่นะอย่าลืมอวยกูกลับมาในช่องมึงด้วยโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก็ฝากเพลงใหม่ของผมและอาจุมม่าเลยครับคืออันเนี้ยอาจุมม่าอาจจะไม่ร้องด้วยมันเป็นเพลงแรปอะเนาะแล้วก็
อืม มันเป็นเพลงถึงตัวทัดเลยทุกคน
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเพลงต่อมานะครับคือเพลงของอาจุมม่า
ใครบอก ยังไม่ได้บอกเลย
จะเป็นการสื่อตัวตนของอาจุมม่า
ไอ้ชี่อย่าบังคับผม
ผมจะบังคับครับ
ไม่ได้
แล้วผมรู้ว่า
ร้องไม่เป็น
อ่าถ้าเกิดเพลงนี้ถึงห้าล้านวิว
ไม่เอา
ถ้าเพลงนี้ถึงห้าล้านวิวจุมม่าจะทำเพลงต่อไปทันที
ไม่เอาโอ้โหนะคราวที่แล้วไหนบอกเขาไปดีว่าเกิดเหตุการณ์อะไรข้างหลัง
ไม่เกี่ยวไอ้มันจะเป็นข้างหลังข้างหน้าแต่สุดท้าย
ข้างหลังคือ
result ผลลัพธ์ออกมามันดี
มันเหนื่อยมากเลยทุกคนมันอัดเป็นแบบหลายชั่วโมงมาก
ใช่มันก็เหนื่อยแต่ เอาแต่เพลงมาสนุกทุกวันนี้โลตัสแมคโครเปิดตลอดเราก็ดีใจนะครับว่าไปเปิดเอ้ยเราดีใจจริงๆมาลุ้นดูว่าเพลงของอาจุม่า
ไม่เอา
จะ featuring กับดารานักร้องคนไหน
ไม่ฟีดไม่มีใครมาฟีดกับเขาหรอก ใครจะมาฟีดกับเขาไปเร็ว
ถ้าเกิดนักร้องคนไหนดูอยู่นะครับติดตามพวกเราอยู่อยาก feat ทักมาครับจะเป็นเพลงคู่อาจุม่าครับเพลงต่อไปอาจุม่าจะร้องแบบ
ขอละรอ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ขอบคุณคนที่ติดตามเรามาตลอดนะครับฝากผลงานเราด้วยแล้วเจอกันบ๊ายบายครับเกาหลีปลอมไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะฝากผลงานโอป้าด้วยนะมันตั้งใจร้องมากๆเลยทุกคนก็เห็นฝากด้วยนะคะทุกคนฝากเต้นตามด้วย
ฮะ ยังไม่ได้คิดท่าเต้นเลยนะ
คิดเลย
เย่
ไม่ใช่
เย่ โอปป้า and อาจุมามีเช มีเช็คมีเช็คโปรตีน plant-based มีเช็คมีเช็ครสชาติสุดฉ่ำมีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก โอปป้า and อาจุมามีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้